อ่าต่อไป สังวริตวาสมาทหเนปัญญา สมาธิภาวนามเยญาณัง นะครับ เนี่ยจะแปลว่าไงดีเนี่ยก็แปลว่าครั้นสังวรแล้ว แล้วก็มีปัญญา ในเรื่องนี้เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่อีกเมื่อกี้นะ เราคงรู้แกวแล้วรู้แนวแล้วนะตรงนี้ก็ต้องมีคำเพิ่มเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปวัตตาหรือว่าสัมปยุตตาปัญญาที่สัมปยุตในสมาธิคือหมายถึงว่าต้องมาทำสมาธิ ต้องทำสมาธิให้มันเกิดนะอาจจะทำด้วยรูปแบบที่เป็นเทคนิคแน่นอนที่ท่าน เอามาสร้างเป็นระบบเป็นกรรมฐานสี่สิบหรือทำตามสภาวะทางจิตปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิหรือทำแบบอื่นๆนะการทำสมาธิก็มีหลากหลาย แล้วก็ปัญญาที่เป็นไปในสมาธิหรือเกิดสัมปยุตกับสมาธินั้นนั่นแหละเรียกว่าสมาธิภาวนามยญาณนะ ญาณที่ รู้จักสมาธินั่นเอง ว่าสมาธิก็คือสภาวะมันเป็นยังไงสภาวะสมาธินี่นะก็เป็นเจตสิกดวงหนึ่งเนาะเป็นเจตสิกอันหนึ่งเป็นนามธรรม เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวไม่เป็นตนเกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยอย่างเงี้ยทำนองนี้ นะครับ อ้าวเรามาดูขยายความใน อรรถกถา เนี่ยผม พาท่านนิสิตดูเพื่อว่าท่านนิสิตจะได้ กลับไปอ่านเรื่องอื่นๆที่นอกจากนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ถ้ารู้ตัวอย่างบ้างแล้วก็สบายแล้วนะครับ มาดูท่านขยายความนะครับ สังวริตวาสมาทหเนปัญญาตัวนี้คือคำอธิบาย สมาธิภาวนามยญาณนะครับนะก็คือสังวริตวาเนี่ย ก็จะขยายความออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือการ สำรวมระวังด้วยสามารถการสำรวมในศีลดังที่กล่าวมาแล้วในศีลมยญาณนะสังวริตวาเนี่ยเป็น ชื่อของการมีศีลสำรวมระวัง ด้วยสังวรต่างๆเนี่ยกระทำการสำรวม ฉะนั้นว่าไปแล้วเป็นเรื่องของสภาวะล้วนๆเลยนะอย่างเงี้ย ศีลก็เป็นสภาวะสภาวะธรรมนะครับนะอย่างเงี้ยเป็นสติบ้างเป็นญาณบ้างเป็นขันติบ้างเป็นวิริยะบ้างเรียกว่าสังวรเป็นศีลนะครับอย่างเงี้ยทำนองนี้ กระทำสังวร และดำรงอยู่ในศีลนะตั้งมั่นอยู่ในศีลนะก็ กระทำ จิตให้มีความเป็นหนึ่งนะกระทำความมีอารมณ์เป็นหนึ่งแห่งจิตด้วยสามารถอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิแบบนี้นะครับนะก็ทำสมาธิให้เกิดนั่นเองให้ถึงอย่างน้อยก็ต้องอุปจารสมาธิ นะครับเนี่ยในที่นี้ท่านบอกเป็นอย่างนี้ อุปจาระกับอัปปนานะครับ ทีนี้ปัญญาที่เป็นไปในสมาธินี่แหละนี่แหละเห็นไหม คำนี้ คำที่เพิ่มเข้ามา เนี่ยตรงนี้ ก็จะช่วยเสริมความให้เข้าใจขึ้นนะครับคำ สมาทาเนกับปัญญายังอยู่เหมือนเดิมนะ ฉะนั้นก็จะมีคำที่หายไปจากความเข้าใจของคนภาษาอื่นเหมือนเรา เรียกว่าภาษาเขาเขาพูดตัดนั่นตัดนี่เขาก็เข้าใจกันเนาะ แต่เวลาเราจะเข้าใจนี้เราต้องมีศัพท์เพิ่มเหมือนฝรั่งมาฟังคำไทยนะ ฟังคำไทยนี่บางทีงง ไทยพูดกันเองไม่งงอ่ะเข้าใจแต่ฝรั่งมาต้องมีเพิ่มศัพท์เข้าไปให้เขาหน่อยนะครับ พวกเราบาลีก็เหมือนกัน กับบาลีเนี่ยท่านก็ศัพท์ของท่านก็เข้าใจอยู่แล้ว ส่วนพวกเราเนี่ยโอ้โหต้องมาเติมนั่นนี่เข้าไป ปัญญาที่เป็นไปหรือสัมปยุต เข้าไปในสมาธินั้นนั่นแหละในสมาธิชั้น อุปจาระหรือชั้นอัปปนานั่นแหละมีปัญญา ผสมหรือสัมปยุตเข้าไปด้วย แต่เป็นปัญญาแบบวิปัสสนาด้วยนะแบบ เห็นลักษณะตามเป็นจริงด้วยแทงตลอดไม่พลาดด้วย ส่องสภาวะอารมณ์ด้วยไม่ใช่ไปหลงอารมณ์ของสมาธินะสมาธิมันต้องมีอารมณ์ใช่ไหมก็มีปัญญากำกับประกอบเข้าไปไปส่องความสว่างของตัวสมาธิสมาธิเกิดเพราะมีอารมณ์อะไรก็เข้าใจหมดอย่างเงี้ยนะครับ ทำนองนี้เรียกว่า สังวริตวาสมาทหเนปัญญานะครับ ทีนี้คำว่าสมาทหนังเนี่ยก็มาจากคำว่าสมังสัมมาอาหนังทัปปนังก็คือตั้ง ไว้ อย่าง ดีแล้วก็ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอและ โดยชอบนะสมังเรานิยมแปลว่าสม่ำเสมอ สัมมาแปลว่าโดยชอบตั้ง สม่ำเสมอเป็นอย่างดี โดยชอบเรียกว่าสมาทหนังคำนี้เป็นชื่อเรียกสมาธินั่นเอง สมาธิชั้นอุปจาระและอัปปนาสมาธินะครับ ต่อไปนะเป็นชื่อของญาณที่สามเนี่ยสมาธิภาวนามเยญาณังญาณ ที่เกิดสัมปยุตกับสมาธิภาวนา คำว่าสมาธิก็คือ ความตั้งมั่นเป็นหนึ่งแห่งจิตที่เป็นกุศล กุศลจิตเตคคตาความมีอารมณ์เป็นหนึ่งของจิตที่เป็นกุศลนะครับนะ ท่านก็เมื่อ ขยายความ โดยศัพท์แล้ว ต่อมาก็โดยอรรถะนะครับนะก็จะแสดงโดยละเอียดนะครับ ว่า ตัวสมาธิมีลักษณะยังไงเป็นสภาวะอะไรนะครับถ้าโดยพื้นฐานของสมาธิก็คือ จิตเตกคตากุศลจิตเตกคตา ความมีอารมณ์เป็นหนึ่งแห่งจิตนะครับและต้องเป็นกุศลด้วยแถมเป็นกุศลในแบบที่เป็นไปทางวิปัสสนาด้วยกุศล จิตตะ บวกกับเอกคตา ความมีอารมณ์เป็นหนึ่งแห่งจิตที่เป็นกุศลอันนี้คือสมาธินะครับนะ คำว่ามีอารมณ์เป็นหนึ่งนะครับ นะก็ตัวที่รู้อารมณ์ก็คือจิตกับเจตสิกนะจิตกับเจตสิกเนี่ย นะมีอารมณ์ที่สม่ำเสมอและโดยชอบนะในอารมณ์อันเดียวเลยไม่ กระโดดไปโน่นไม่กระโดดไปนี้ไม่วอกแวกนั่นเองไม่ซัดสายนะครับ จิตเจตสิก มีความสม่ำเสมอโดยชอบอยู่ในอารมณ์เดียว นะด้วยสามารถแห่ง ธรรม นะไม่ซัดสายไม่เกลื่อนกลนเรียกว่ามีความตั้งมั่นแบบนี้ก็คือสมาธินั่นเอง ซึ่งท่านนิสิตถ้าได้ไปปฏิบัติสัก สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็รู้จักแล้วเนาะสมาธิคงเราคงจะรู้จักหมดแล้วนะครับ นะก็สายวิปัสสนาเนี่ยจะต้องปฏิบัติให้รู้จักสมาธิระดับต่างๆรู้จักจิตตั้งมั่นไม่มีนิวรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงอุปจาระมันเป็นยังไงอัปปนาเนี่ยก็นับตามองค์ฌาน นะมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็คงแม่นแล้วแหละนะทีนี้ถ้าเป็นทางด้านญาณก็คือ มีความรู้ประกอบเข้าไปในสมาธินั้นบวกเข้าไปผสมเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรามาเรียนในเชิงปริยัติ แบบหนังสือนะก็เทียบกับ สภาวะในจิตที่เราเกิดตอนปฏิบัติดูตอนปฏิบัติก็ไม่ต้องมาเทียบนะตอนนี้พอเรียนหนังสือก็ต้องก็ต้องเอาตามหนังสือนะครับ นะ ก็มาดูลักษณะที่จตุกะนะครับลักษณะของสมาธิก็คืออวิเคปะเนี่ยไม่ซัดสายนะครับมีกิจหน้าที่ก็คือวิเขปัตทังสนรโสเนี่ยมีกิจหน้าที่ก็คือกำจัด ความซัดสาย ถ้ามีสมาธิมันจะไม่ซัดสาย ถ้า มันซัดสายก็แสดงว่ามันไม่มีสมาธินะจะต้องทำสมาธิคือ ความมีอารมณ์เป็นหนึ่งของจิตที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องทำกุศลให้มันต่อเนื่องนะต้องหาอารมณ์ให้จิตเป็นกุศลต่อเนื่อง มันจะได้ ไม่ซัดสายและกำจัดความซัดสายนะ สามอกัมปนะ มุปัฏฐานังนะครับอันนี้ก็คือมีอาการปรากฏก็คือ ไม่หวั่นไหวนะไม่ไหวไปทางโน้นไม่ไหวไปทางนี้ ส่วนเหตุใกล้ให้เกิดคือสุขนะครับนะอันนี้ก็หลักของพวกธรรมะสมาธิคงจะแม่นนะเรื่องธรรมะสมาธิห้า ปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิสุขแล้วก็สมาธิเป็นเหตุใกล้ นะแต่เหตุไกลมีอีกเยอะนะอันนี้เป็นเหตุใกล้ ฉะนั้นสุขก็เป็นปทัฏฐานของ สมาธิ แล้วก็มีอันที่สี่นะ ส่วนคำว่าภาวนาก็คือเจริญ ไม่ใช่เจริญอย่างอื่นเจริญสมาธิสมาธินั่นเองเจริญก็เลยเรียกว่า สมาธิภาวนานะครับนะคำว่าภาวนาก็คือวัฒนาคือมันเจริญนะครับไม่ใช่เจริญอย่างอื่น ที่ท่านล็อกคำว่าสมาธิภาวนามาบอกว่าท่านบอกว่ามันไม่มีอะไรมากหรอกแค่ปฏิเสธปฏิเสธภาวนาอื่นเฉยๆนะก็เลยใช้คำว่าสมาธิภาวนา ก็คือสมาธิเนี่ยจำเป็นต้องทำจะต้องฝึกสมาธิมันขึ้นมาประมาณนั้นนะต้องทำสมาธิขึ้นมา แล้วญาณที่ผสมหรือสัมปยุตกับสมาธิอันเนี้ย ก็เรียกว่า สมาธิภาวนามยญาณนะอย่างเนี้ย ไม่ใช่ ปัญญาที่สำเร็จจากสมาธิไม่ใช่งั้นนะไม่ใช่พอมีสมาธิแล้วปัญญาสำเร็จไม่ใช่งั้น ก็คือปัญญาที่เป็นไปหรือสัมปยุตกับสมาธิอันนั้นหมายถึงเราต้องไปทำสมาธิขึ้นมาก่อน นะหลังจากมีความเข้าใจแล้ว มีศีลเป็นที่ตั้งแล้วก็ทำสมาธิขึ้นมาแล้วก็มีญาณกำกับประกอบเข้าไปสรุปแล้วเรียนหนังสือ มีข้อมูลท่องหนังสือก็ต้องมีญาณกำกับเข้าไป สังวระคือมีศีลก็มีญาณกำกับเข้าไปใส่เข้าไป ทำสมาธิก็ต้องทำมีญาณ ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะในทุกๆอันทุกๆอันไปนะครับ นี่ จบ ญาณที่สามสมาธิภาวนามยญาณนะครับ